ไว้คนเนาะ
มาเกือบไม่ทันน้องอ้นนะคะ น้องอ้นคนดวงเฮง เมื่อนี้ มาบ่ทันเมื่อนี้ <laughs> มาเฮ็ดอีหยังน้องอ้นอยู่
มื้อนี้มาถวายอันเทียนถวายสังฆทานจ้าแล้วก็พานางรำมาร่ำถวายปู่
โอ้ วัด
เนาะ
บูรพารามน้องอ้นโชคหมานแม่นบ่จ้าโชคดี
จ้า จ้าโชคมาสู่งวดเก้างวดต่อแล้วจ้า
เก้างวดติด
เก้างวดงวดนี้เป็นงวดที่10บ่
เก้างวด งวดนี้เป็นงวดที่10จ้า
งวดนี้เป็นงวดที่10เมื่อนี้น้องอ้นมาล่ำ
ผ้าจ้าพานางรำมาร่ำถวายมาถวายเทียนถวายสังฆทานเพราะว่า
ถวาย นางรำมาล่ำถวาย
เข้าพรรษาเนาะหนูก็
ค่ะเมื่อนี้เป็นมื้อวันสำคัญเนาะค่ะ
จ้าหนูพาเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญ
ทำบุญทำบุญ
จ้า
จากวัดแล้วก็
มีวัดที่ 3 จ้า3วัดก็มีวัดหลวงไปวัดหลวง
ในมื้อนี้แม่นบ่
พ่อหลวงพี่ตงแล้วก็วัด
หลวงปู่ทวี
ทางสว่างอีกอันนึง
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็บวงสรวงอยู่บ้านมื้อเช้านี้
อ๋อบวงสรวงอยู่บ้านเมื่อเช้านี่ออกจากนี่สิไปไสอีกบ่นี่จ้า
จ้า อันนี้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะ
<laughs> เช้าแล้ว
โอ้ยมาบ่ท่านบัดนี้ก็จะถามแนวทางน้องอ้นวางงวดวันที่1
ครับ
สิงหานี้ น้องอ้น
ก็มีแต่เลขจุดธูปเนาะน้อง
มีแต่เลขธูป
เลขมีแต่เลขธูปเพราะว่าน้องอ้นบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้นั่น
บ่ท่านฝัน
จ้าก็ต้องท่าเบิ่งว่า มื้อแลงนี่สิฝันดีบ่คือจั่งงวดเมื่อกี้บ่
ค่ะ จ้าจ้า
งวดเมื่อกี้คือจุดจั่งซี้แล้วมื้อแลงก็ไปฝันว่าตำรวจจับจั่งซี้ก็คือว่าเลขมันจะเข้า
อื มค่ะ
ครับ เลขธูปอ้นก็927ก็ตัด97 92 27แต่ว่าเน้น27
เน้น27 3 ตัว
แม่น
927
ค่ะมีส่ำนี้งวด
ค่ะตัดเลน6 ประตูเนาะน้องอดเนาะ
ก็คือ แม่น
อ๋อค่ะดวงดีดวงแห้ง
ตัดเลข
ถูกมา9 งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่10เนาะจ้ะ
แม่นจ้ะงวดนี้เป็นงวดที่10ใช่ป่ะ แล้วก็เลขอันนี้เนาะเอา
โอ้งามงาม
จ้ะ
ค่ะมาพอท่านน้องอ้นเมื่อนี้พานางรำมาล่ำ
จ้ะ คือบวงสรวงรอบสุดท้ายก่อนเข้าพรรษาเพิ่นจะ
ถวาย
เอาสุดท้ายแล้วบ่
จำศีลแล้วจ้า
โอ้
ก็คือพักให้เพิ่นจำศีล3 เดือนก่อนหลังออกพรรษาเขาจะบวงสรวงเพิ่นอีก
ค่ะ จ้า ส่วนขอแนวทางน้องอ้นก็จะจุดธูปขอธรรมดาแม่นบ่
กะว่าจะบ่จุดแล้วครับก็สิมีแต่เลขฝันเอา
โอ้ จุดธูปก็สิพักช่วงเข้าพรรษาคือกัน
เพราะว่า แม่น แม่นครับธูปก็ สิพัก
ถ้าเพิ่นมาให้ในฝันในนิมิตก็จังค่อยสิได้เนาะ
แม่น ก็สิขออัน แน่อันนี้เอา ขออธิษฐานเอาให้เพิ่นมาเข้าฝันขอฝันเลขฝันเอา
โอ้ค่ะค่ะ
จ้า
เอาขอบคุณ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
น้องอ้นหลายๆนะครับ
ค่ะน้องอ้นก็
จ้า
เอาให้โชคดีเด้อครับบ่ค่อยมีเวลาครับ
บ่ค่อยมีเวลาเนาะเอาขอบคุณน้องอ้นหลายๆที่ให้แนวทางส่วนตัวเลขน้องอ้นก็คือ7 927
927จ้า
927
9779 7227
จ้า
ตัวเน้นก็คือ
27จ้า
27
27เด้อค่ะพี่น้อง FC
จ้า เลขสูตรมันได้
ค่ะเพิ่นก็บอกให้ตามน้องอ้นให้แน่ว่าสั่นค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์สดๆน้
สัมภาษณ์ตัวเป็นๆนะครับ
องอ้นนะคะ
บ่ค่อยมีเวลาปานใด
ค่ะ ทุกงวดที่ผ่านมาก็ได้ดี
ค้าขาย
จากสพโชค
9งวดติดแม่นบ่
จ้า9งวดติดจ้า
ครับงวดนี้เป็นงวดที่ 10นะครับ
วันนี้งวดที่
งวดที่10
เอาขอบคุณน้องอ้นหลายๆครับคร
10 จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณค
คุณ
โชค
รับ
FC ทุกคนที่ติดตามแล้วจ้า
ดี ค่ะ
ขอมีโชคมีชัยนำกันเด้อ
ครับ ครับ
927จ้าพ่อ
927
927นะคะน้องอ้นนะคะน้องอ้นเพิ่นก็ ตัวเน้นก็คือ27นะคะเด้อ
ทะเบียนก็มี27
ไป
289เอาพี่น้องเป็น927นะครับ
เออ
ท่านนี้ให้โชคดีตลอด
เอา ครับโอ้ครับครับครับ
ค่ะ นี่ละรถนำโชคของน้องอ้น
ครับ
ถูกตลอดให้โชคตลอดว่าสั่นค่ะ927นะคะ927ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศมื้อนี้กับฝนตกลิ้นนะคะช่วง ค่ำ ช่วงแรกสวัสดีค่ะแม่บ้านช่างเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
สิถามความฝันแม่จ้าเป็นจังไดเนาะฝันดีฝันเพิ่มเติม
สร้างน่ะไอ้ บ่ฝันค่ะ แต่ว่าสร้างเพิ่นฝัน
โอ้
ฝันมื้อคืนนี่ว่าคือจังอยู่วัดนี่ล่ะมาแจกเงินเด็กน้อย
ค่ะ อืม
แต่ก่อนสินอนน่ะเว้ากันแบบว่าก็บ่ได้นี่ดอกออกจากวัดไปนะว่าสิซื้อผ้าไตรมาถวายพระอาจารย์เข้าพรรษา
ค่ะ
ก็เลยคุยกันหรืออาจสิเป็นในจุดนี้ก็บ่จักเขาเจ้าอยาก ได้บุญเฮาสิเฮ็ดบุญค่ะ
อื ม ข้าเจ้าอยากได้บุญส่วนบุญน้ำเฮา
ก็เลยคิด จ้ะ ค่ะ
ก็เป็นไปได้เนาะจ้ะความฝันเล่า
ค่ะ ยามมื้อเช้าได้ซื้อผ้าไตรมาถวายพระอาจารย์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นน่ะฝันน่ะถือว่าเป็นฝันดีอยู่
จ้ะ
รอให้พระอาจารย์ฟังเพราะว่ามัน จังไดล่ะ ได้แจกเงินเด็กน้อยเด็กน้อย มาเข้าคิวเอาว่าซั่น
อืม
จ้ะ
ค่ะ
เอาอันนี้ไฟเฮาพอสินอยู่ไส
ค่ะท่านผู้ชม นายช่างก็บอกว่าฝันดีนะคะ แม่บ้านของ นายช่างเพิ่นบอกว่า
พอสินมาเบิ่งไฟ
ช่างเพิ่นฝันดีอยู่ว่าสั้นค่ะ นี่เพิ่นก ำลัง แต่ง ตกแต่งปูใหม่นะคะ ปูตาทิพย์ปูตาเดียว แป้งโฉมใหม่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ รูปหล่อนะคะรูปหล่อสวยงาม ยาอามอน นายช่างฝีมือ
รูปปั้นไม่ใช่รูปหล่อ
รูปหล่อรูปปั้นโอค่ะค่ะ
ปั้นปูน
รูปปั้น ก็สิว่ารูปหล่อแล้วรูปหล่อรูปงาม <laughs> เป็นรูปปั้นเนาะค่ะเนาะนายช่างเล่ากับฝีมือ ขั้นเทพค่ะ ระดับ ขั้นเทพนะคะ เป็นนายช่างที่ เล่าอันปั้นปูอายตนะบ้าน ล้านถ้ำปูนาคนำเด้อค่ะเด้อ
ทางไทยรัฐ
ช่างไพรัตน์นะคะ
โอ้ย อันเพิ่นมาถามซื้อก็บอกเองเลยตัวนี้
แม่นจ้าอัน
พอแล้วมันหลายทางเนาะ
ช่างไพรัตน์นะคะ ช่างไพรัตน์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากติดต่อ นายช่างเพิ่นปั้น รูปให้ รูปปูรูปยารูปหยังเล่าเฮ็ดได้เมิดพญานาค ล้วนแต่เป็นฝีมือของนายช่างไพรัตน์หมดเด้อค่ะเด้อ บอกเบอร์เพิ่นได้บ่น้อนายช่างถ้าเพิ่นอยากติดต่อ
081
081
261
261
0745
0745 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นายช่างไพรัตน์เนาะนี่ก็เป็นแม่บ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
โชคดีถูกหวยตลอด
ค่ะก็พอได้จ้ะ
เฮ็ดงาน ค่ะ
ขอปูขอยาเพิ่นอันนี้ก็ขอปูรอบที่แล้วนี่ขอปูเพิ่นว่าจะเปลี่ยนชุดให้เพิ่นบัดนี้เฮาก็โชคแล้วก็เฮ็ดตามคำที่เฮาขอเพิ่นเพราะว่าเฮามาเฮ็ดนี่บ่ได้เอาค่าแรงจากพระอาจารย์
พอ ค่ะ ค่ะ จ้ะ งวดที่
คือสร้างมาเฮ็ดเอง
เฮาโชคหมานโชคดีน้ำเพิ่นเฮาขอเพิ่นเพิ่นให้โชคเฮาแล้ว
ค่ะ
ก็เลย
มาเปลี่ยนชุดให้เพิ่นใหม่ค่ะ
ค่ะก็เลยได้
ตามคำขอค่ะล่ะ
จ้าทำบุญต่อ
ว่าให้แล้วก่อนเข้าพรรษาก็คือพยายามมื้อนี้สีบ่แห้งก็เปิดพัดลมใส่เลย
ค่ะ จะเอาให้เสร็จ
แดดก็บ่มี
จะเอาให้เสร็จเมื่อนี้
ค่ะ เอาให้เสร็จมื้อนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ ถือหลายปานใดก็ค่ะงวดที่ผ่านมาอยากถามอีก
ก็ได้หลายเติบเยอะ <laughs> ได้หลายอยู่เพราะว่าซื้อได้ซื้อ
เกือบล้าน
หวย25ตั้งแต่วันที่ 7เขาก็เลย้บ่คืนบ่หยังคือเฮาซื้อในเจ้าที่ว่าเขาเจ้าขายให้เฮาได้เท่าใดเฮาก็ซื้อได้ไว้เต็มเลยจังซี่นะคะ
โอ จ้า ค่ะ
จ้ะก็เลยโชคดีแน่
ค่ะโชคดีโชคมานเนาะ
ค่ะ
นายช่างไพรัตน์เพิ่นขอน้ำปูน้ำยาเพิ่นก็ได้โชค ไปบัดนี้เมื่อ เล่าเลขกันเลย
วันนี้ขอไป คุณนายขอไปครับงวดนี้
กาซื้อนำพระอาจารย์นะคะ
โอ้
ซื้อแล้ว
497
497
497
ค่ะซื้อแล้วเพิ่นก็ไปฝันว่าเพิ่นหนีขึ้นนี่ ฝันว่าเอาเงินแจกเด็กน้อยคืออยู่วัดเนี่ยเด็กน้อยหลายหลาย
ครับ
ค่ะ นี่แหละที่ฝันก็คิดว่าเป็นฝันดีอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าซื้อเลขตัวนี้ไว้แล้ว
ครับ
จ้า
497นะคะ
497เนาะ
497
ค่ะ
ครับ
ขาดเลขจากพระอาจารย์ตรงเนาะ
ค่ะสี่
97 597
ค่ะ
แล้วก็สองตัวเล่า97กับ19
14
หนึ่ง
ส่วนเลขย่าอมรก็คือ514สองตัว14เนาะจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ค่ะ
จ้ะ
สำหรับตัวหนักของนายสร้างเพิ่น497
นักตัวใดจ้า
ตัว497นี่แหละค่ะ
497
เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่น
497 เด้อครับ
บอกมาเฮาก็ซื้อตามนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ จ้า
จ้ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
หลายๆเด้อครับ
ค่ะ
จ้า
เด้อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้โชคดีคือ
ครับ
ค่ะ
เก่าเด้อให้ได้หลายกว่าเก่า
ค่ะ จ้ะ
เอาต่อจากนี้ไปเราจะไปเบิ่ง
วันนี้เราว่าเสียวอัน
ไปถามแนวทางจาก
ล้านเท่าใดก็จ้า
ตอน
เล่าอะไรนะ
ล้านห้า
ให้แนวทางตัวใด
<laughs> งวด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
กำลังใจ
นี่นายช่างเราจะเร่งมือให้เสร็จภายในมือนี้ว่าสั่นค่ะมือวันสำคัญพร้อมนะคะมือนี้ บ่แน่เด้อค่ะเด้อ มือแรงนี่เราอาจจะไปนอนฝันดี เดี๋ยวแอดพาโทษถามถ้าบ่เห็นเล่าอีก ก่อนเลขสิออกวันที่1นี่ ช่างไพรัตวันสำคัญพร้อมเมื่อนี่ฮะเล่าไปนอนมือแรกนี่ฝันดี ได้ตัวแดงจึงเครื่องก็สิได้ขอ
เปลี่ยนชุดให้ปู่แล้ว
ค่ะ ขอโชคขอหมานน้ำเล่านี่ละเพิ่งคนดวงแห้งนี่ละเนาะพี่น้องไทยเฮา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม